อ่าสบายดียงีตีพี่น้องหมดทุกคนนี่มื้อนี้ก็พามาชมสวนคือเก่าเด็ผักบัวนะฮิผักบัวงามขนาดสุดนึ่นนี่สวนนะผักกาดเด็สมวิวยามแรงตะเวนกำลังสีรับขอบฟ้า ในอันนี้สวนมะพรเพราะว่ต่ก่อนเป็นหุ้งนะอันนี้มันมาเห็ดเป็นสวนนี่ถือว่างามหลายเดี๋ยวห่อนยา,ามเห็ดน้เพื่อกระเซ็นนะเดี๋ยวนี้ห่อนยามเห็ดสวน,นเนี่ยมะพร้าวเนี่ยนี่มะเพร้าวกำลังงามเนี่สลีก็มีโอ้พัก ลายย่างลายแนวผักนี่นะซัมซียูสิกินนี่มะเพ็ดมักแตงสองเดือนไปเขาไปอยู่เบียงก็บสองเดือนแล้วบ่คือออกลายใช่ไหฮอดแล้วสองเดือนนี่มักแตงแล้วอู้วมะแตงก็โคตรงามคุณนะวู้หุ่นมักแตงดุสไม่นะออ ก็แสดงว่ามันเป็นใบตัวนี้บอดสองเดือนเ้็มตุนนี่มักแตงโอ้โหมักแตงปลูกแบบธรรมชาติ์มักแตงงามายฮุ้นข้างมักแตงอะ่ะฮุ้นเฮ้ยอันนี้ซาจื้อได้กับลงคลิปมานี่กับประมาณเดือนปลายบอกเนี่ย้างมักแตงอะ่ะ Ô, oh, ngàm lại, ngàm lại, Mắc đẻng làng bỉn kep, đẻng tung. Sườn mắc đẻng, nè, thằng na nè cả. Sườn mắc thua, thua nhau ấy, thua nhau. Khâu ơn thua nhau ấy, thua sát, sát, à, thua sắn. Nè, đểu phun, xát xay งามไรงามไรน,นี่มักทัวกำลังขึ้นยังไม่ใหญ่เท่ามักทัวนี่อันนี้มีอย่างคังมีมักอือว่ามักอือว่ามักบวกบันนี้โอ้อันนี้บ่ค่อยงามไปแนี้เนาะนี่หรือว่าหากระปุกบันนี้เอาอยากถ่ายก็ะถ่ายตัวเขามีกล้องเนาะลูกบ่มีกล้องอะ่ะ ลูกกับบริไทยถ่ายก้นบุญมีเอ้มามไมถ่ายก้นบุญมีเฮ้ยเฮ้ยตัวก็หมิ่นตัวเนาะเต้นโซเนาะเต้นโซผู้สมเนาะเต้ะเนาะเฮ้ยไปพาเห็ดในีทางหน้าเาก็แม่นส่วนมะกกวยอันนี้บ่มีเจ้าของ นี่ส่วนกล้วยทางหน,าน้านี่นี่อ้อวิวอว่างามหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้กกไม่อย่างกกกกไหว่ากกโพกกโพอี่เอ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <c oughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้บุญมี <c oughs> ขอขอบใจ